คนแห่ทำประกันสุขภาพเยอะมาก ฝ่ายพิจารณาก็พิจารณานานมาก ลูกค้าของเกณฑ์พิจารณานานถึง 2 เดือน ช่วงนี้คนแห่ทำประกันสุขภาพกันเยอะมาก แล้วฝ่ายพิจารณาก็พิจารณานานมาก ดูจากรูปนี้ได้เลย ส่งไปนานมากแล้ว แต่ก็ยังพิจารณาอยู่บางคนนะคะ ลูกค้าของเกณฑ์พิจารณานานถึง 2 เดือนกว่าเลยกว่าจะอนุมัติ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเผื่อเวลากัน แล้วก็หลายๆโรงพยาบาลได้ออกมาประชาสัมพันธ์ว่าการขอประวัติสุขภาพย้อนหลังใช้เวลานานถึง 10 วันขึ้นไป เพราะว่ามันล้นมาก คือทุกคนก็ไม่อยากจะทำสุขภาพแล้วมี co-payment ใช่ไหม คนก็เลยแห่กันมาทำช่วงนี้ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ อุ๊ย ฉันจะทำดีไหม คือต้องทำณบัดนาวเลย เพราะว่ามันจะไม่ทัน คือถ้าเกิดสมมุติว่าทำไม่ทันอนุมัติไม่ทันนะก็เข้าเงื่อนไข co-payment อยู่ดีนะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรีบทำประกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่เคยมีประวัติการรักษา ประวัติการรักษาเนี่ยไม่ใช่แค่รักษาโรคร้ายแรง รักษาโรคประจำตัวอะไรอย่างงี้นะ มันคือทุกๆอย่างที่เราเคยเดินเข้าไปในโรงพยาบาล ทุกอย่างคือนับหมด ทุกคนที่เคยรักษาถือว่ามีประวัติกันทุกคน อยากให้ทุกคนมีประกันสุขภาพแบบเหมาจ่าย 100% ไร้ co-payment ค่ะ